ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ อันนี้ก็ ป้าสั่งเสามาเนาะ สั่งเสามา
แม่ผู้หญิงเนี่ย
อ๋อผู้หญิงมาส่งด้วย
ลูกพี่นะเขาเป็นห่วงเมื่อวาน ผมกับพี่ชิดไม่มีใครช่วยนะ ขุดที่โผล่ออกมา
ป้ายรอจะเรียบร้อยนะ
ก็ คุณยาแล้วมันก็
นั่ง เฉยๆ นี่นะ
เบาลงหน่อยนะแต่พยายามมาวิทย์มันก็เจ็บนะครับ
เออเฉยๆ นั่งรอ
เจ็บตีน
เสา
วันที่เป็นแมงนะแล้วก็เลยติดไป ตอนนี้ที่อุดมันหลุดนะหลุดนานแล้วนะ
ระเบียงเนี่ยเราจะทำจาก
ไม่ได้ใส่ใจเลย
หน้าตรงนี้มา
ตัวมันก็เจ็บ
ตรงนี้จะเป็นลานเป็นที่จอดรถนะคือระเบียงที่อยู่เพื่อเข้าจอดได้
นี่ก็เป็นคลิปแรกของวันนะผมนะ
ทำระเบียงอยู่ตรงนี้ค่ะระเบียงประมาณ
เช้าก็ สั่งเขามาลงรอไว้ครับ
ถึงแถวนี้แหละจากฝั่งนี้มานะคะสามเสาสามต้น
ด้านนอกนะ เดินจอดรถ
ค่ะแล้วก็ตีฉากมาฝั่งนี้จะเป็นรั้ว
ยากผมว่าครับ
ฝั่งนี้ไปถึงมุมบ้านฝั่งก็จะเป็นสามต้น
ดูแล้วกันนะครับ
ก็เลยเป็นหกต้น ระเบียงคือที่ทำข้างบนมันคือจะไม่มีหลังคาเขา
สั่งมาทั้งหมด 6ต้นเลย
แบบ รั้วกั้น เรียกว่าอะไรอ่ะ คานกั้นยึดนะคะให้ดูวิวทิวทัศน์ของ
ป้าจะท
มาออกจากบ้านประมาณ
ำที่จอดรถนะคะนี่ค่ะ
7 โมงกว่านะ ออกบ้านเช้าไป
ทำที่ลงจอดรถ
ยืมรถของพี่ชิดนะครับผมออกไป
โอ้นี่ทำอะไร
อะไรนะครับ
จะทำเสาอะไร
ป้าเอามา
ทำที่ลงจอดรถเปล่า
ทำตรงเนี้ยครับประมาณนั้นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับป้าเพิ่งบอก
อ๋อ ครับ เออ น่าจะเป็นโรงจอดรถนะคะ
ออกจากบ้านประมาณ7
โอ้แบบใหม่แบบใหม่
3 โมงนะผมไป
รถเครนยกแบบใหม่โอ้ยกทีละสองเลย
บ้านม่วง เสามีทั้งหมด6ต้นนะป้า
เสา6ต้นนะคะ ถ้าต่อมาก็จะเป็นที่จอดรถเนาะรถจะได้ไม่ร้อนนะคะ มีบุญก็มาด้วยนะมีบุญมาร่วมยินดีด้วยนะคะ บุญมาร่วมยินดีด้วย เสาแข็งแกร่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มีบุญมีบุญไปกินข้าว ไปกินข้าวแล้วแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วเร็วเร็ว มีบุญไปกินข้าวเร็วแม่เรียกแล้วไปไปไปเร็วไปเร็วแม่ไปแล้วเร็วไปวิ่งวิ่ง วิ่งตามเร็วแม่ดาไปแล้วแล้วไปกินข้าวเร็ว นั่นแม่ไปแล้วเนี่ย ไม่ไปแล้วเดี๋ยวเดินตามไปบอก
มันนอนแล้วมันเย็น
อ๋อ ป้าดา มันไม่ไป
เย็นแล้ว
มาตามมันไหม นี่
กินข้าวแม่เรียก เสาวันนั้นป้าสั่งได้เสาหน้า8
แม่เรียกแล้วลูกไปไปไป ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
8 ถ้าจำไม่ผิดนะ
ไปแล้ว ไปเร็วเร็ว
ว่าความสูงบ้านเราก็อยู่ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไม่เอา 3 เมตรเอาพอดี ของด้านล่างคือ3 เมตร
ต้นเท่าไหร่ครับป้า
เสาหกต้น
ไอ้ไม่รู้ต้นเท่าไหร่แต่ว่าทั้งหมดมัน5,000 กว่าบาท
5,000
ต้องจ่ายเพิ่มอีก3,040 บาท
5,000 6ต้น 5,000น่าจะต้นละ1,000 กว่า
เข้า ห้อง คือห้อง
โอเคนะคะ ก็น่าจะหมดนะคะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะเสา6ต้น
ก็จะวางไว้จนกว่าจะได้ใช้นะคะ ก็เป็นตรงไหนที่แบบว่า ไม่โอนนะคะ โอนได้
เดี๋ยวเรามาดูฝ้านิดหนึ่งเนาะ FC นี่นะคะ พี่น้อง เนี่ยค่ะ ก็ถักเหล็กนะคะทุกคนเนาะทำฝ้านะคะ ถักเหล็กนะคะนี่ใส่ฝ้า ก็จะทำให้เย็นสบายนะคะ ค่ะ สวยงาม ตรงปลั๊กไฟอะไรก็เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลั๊กไฟก็เดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะ FC ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆเลยนะคะจ้ะ ก็ป้าก็จะต่อเติมนะคะห้องครัว โอ้ไม่ใช่ห้องครัว นะเป็นที่จอดรถนั่นเองนะคะ เป็นที่จอดรถนะคะ จ้ะเสา6ต้นลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาก FC ทุกท่านชมคลิปนี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับช่องแอนแฟมิลี่ฝากช่องเฟิร์นบ้านนาแฟมิลี่
ไปแล้ว
นะคะอย่าลืมไปชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ FC เนาะ
ไปเรียนนะมันไปเดี๋ยว
นะคะก็เมื่อกี้ก็ฝนตกอย่างแรงเลยนะคะก็
มา
ตอนนี้ก็หยุดไปแล้วนะคะตอนนี้แดดมาแทนแล้วตอนนี้นะคะตอนนี้ เนี่ยค่ะ
พ่อจะได้
เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งก่อนนะคะ
เรื่องไงจะเฮ็ด
เดี๋ยวถ้าอ่อนๆก็จะไป
พ่อเนี่ย
ถอนหญ้าเหมือนเดิมนะคะจ้ะ
นี่ลูกว่า
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ